เฮ้ย หัดพระเจ้าหัดพระเจ้า
โหลำหน้า
ขอตะปูต้องไม่ได้ให้น้อง สิบล้าครับสิบล้าครับ
ใบเหลืองมาแล้ว
ฮู้
โดนหักคะแนน player ครับใบเหลือง หัก5 คะแนนกูได้เชง อยากใส่เหรอ
ใครจะสู้โกแมน
แน่นอน เฮ้ยรองเท้าใหม่เถอะ
วนมาอย่างนั้นใช่ไหมนี่ไม่รู้ทำไง
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวช่วยอัพลงเว็บให้ เอาใหม่
คลิปหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเพิ่งดิยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวไปลงก่อน
ได้อ้อมหลัง
แฟงไขมันมันหนาไม่จี้ง่ายๆหรอก
เร็วมาก ได้อัพ
ล้มไม่เจ็บ
ระหว่างคนกับหน้ากับรองเท้า
ดูดีเหมือนกันใช่ปะ มันดูดีเหมือนกันใช่ปะ ยังไม่ออกเลยรองเท้ากันนะ
ไม่ต้องพูดแล้ว
เหมือนเล่นบนพรมหน้าโคตรหน้าถลายเลยโคตรหน้า
โอ้พี่ม่านพี่ม่าน เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยซ้ำซ้ำโอ้ไม่ทัน
เลี้ยงมาตั้งแต่ครึ่งสนาม
เฮ้ยร๊อบเบนร๊อบเบน
เลี้ยงมาตั้งแต่ครึ่งสนาม
ไม่ใช่ท่าเลี้ยงนะที่เหลือน่ะไม่ใช่ท่าเลี้ยง
เออโหแม่งเย็นมาเลย
จากบอลเบอร์ 5เป็นเบอร์ 7เลยแม่ง
นี่นะเว้ย
ไอ้แมงปอ
อะไรพวกหัวเนี่ย
เหลืองนะ
ไม่มีใครขึ้นมาหม่งไอ้บีขึ้นมาหม่งดิ
ขอตัวเลยไม่ขอตัวไม่ขอโทษนะขอตัวก่อนเลยจบเลยจบ
โอ้ย
ออก
แต่ผม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังไลน์แมนเฮ้ย
อะไรแม่ดูอยู่
ส้นจีน
ไกลนะ โลก
เอ้ย ออก
ไม่ใช่อย่าทำเด็กเสียนิสัย ต้องยิงในเขตโทษอย่างเดียว